บ้านเคียงทะเล ครัวบ้านครู รีสอร์ทสบายๆชายทะเลหัวหิน ด้วยความกว้างขวางของภายในรีสอร์ท จัดตกแต่งประดับประดาห้องพักหลายสิบห้อง ห้องพักเป็นแบบหลากหลายสไตล์ ห้องพักหรูขนาดใหญ่ เป็นลักษณะ ห้องใหญ่ มีภายในบ้านหลังสองห้องนอน แต่ละห้องจัดตกแต่งด้วยอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ชั้นดี รวมสิ่งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น ห้องพักแบบเตียงคู่ขนาดใหญ่ กว้างขวางสะดวกสบาย ห้องพักเดี่ยว สไตล์ปลีกไม้ เป็นห้องพักขนาดเล็ก สำหรับพักอาศัยประมาณสองคน ไม่กว้างและไม่แคบจนเกินไป เตียงนอนขนาดบิ๊กไซส์ รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทุกอย่างครบ สำหรับผู้ที่เข้าพัก หากต้องการลงเล่นน้ำทะเล ครัวบ้านครู บ้านเคียงทะเล
จะลืมเอามาให้
จะอยู่ติดกับชายทะเลหาดเขาตะเกียบ สะดวกสบายสนุกสนาน พร้อมทั้งลิ้มรสอาหารอร่อย จากฝีมือกุ๊กชั้นเลิศของครัวบ้านครู บ้านเคียงทะเล ครัวบ้านครู อยู่บริเวณเขาตะเกียบ ตรงข้ามศูนย์เยาวชนดอนบอสโก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์